สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นายสุเมธตันติเวชกุลประธานคณะกรรมการดำเนินงานรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือซีไรต์นำนักเขียนที่ได้รับพระราชทานรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนประจำปี 2565 ถึง 2566 เฝ้ารับพระราชทานโล่รางวัลพร้อมกับผู้สนับสนุนการจัดงานเฝ้ารับพระราชทานโล่ที่ระลึก รางวัลซีไรต์เป็นรางวัลที่มอบให้แก่นักเขียน 10 ประเทศอาเซียนได้แก่บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และเวียดนาม ซึ่งโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นตั้งแต่ปี 2522 เพื่อให้เห็นความสามารถด้านสร้างสรรค์วรรณกรรมของนักเขียนในกลุ่มประเทศอาเซียน